ครับสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านวันนี้เราอยู่กันในเกม carparking อ่ะมันจะหันลิ้นทำไมวะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแต่งรถกระบะซิ่งไทยแลนด์ว่าแต่งยังไงให้มันเท่แต่งยังไงให้มันแบบโอ้โหมันหล่อลายที่ผมจะมาสอนแต่งในวันนี้เนี่ยจะเป็นลายของ GUNZ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนี่ครับ ก็นั่นแหละครับผมวิธีการแต่งมันก็ไม่ยากรถคันนี้เพราะว่ามันมันไม่มีสติกเกอร์อะไรเลยรถคันนี้มีแค่คำว่า GUNZ เท่านั้นก็ในส่วนที่เราจะทำเราก็ต้องแบบวาง layer ตรงประตูให้มันเป็นเป็นสีดำก่อนใช่ไหมฝากระโปรงด้วยเออต้องบอกว่ามันก็อาจจะไม่เหมือนต้นฉบับนะเพราะว่าทรงรถมันไม่ได้แต่มันเป็นกระบะด้วยกันยังไงมันก็ต้องขายบ้างแหละโอเคอันดับแรกครับผมเราก็ต้องวางให้มันเป็นประตูสีดำก่อนนะผมจะทำประตูสีดำก่อน บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยจะไม่มีการตัดอะไรแต่อย่างใดคือผมจะสอนแบบสดๆเลยสดๆแบบดุนๆๆๆเลยอ่ะอันดับแรกเราก็ต้องวาง ทำให้มันเป็นประตูสีดำก่อนแบบนี้เอ้ยเดี๋ยวลืมเปลี่ยนสีรถ ไม่เป็นไรวางไปก่อนก็ได้ โอเคประมาณนี้ แล้วก็เอามาวางฝั่งนี้ทีนี้โอเคก็จะวางอีกด้านหนึ่งได้ประมาณนี้จากนั้น หลังคาไม่ต้องไปยุ่ง หลังคามันเป็นสีอ่ามันจะเป็นกับสีรถอ่ะหลังจากนั้นก็เปลี่ยนสีรถก่อน สีรถเนี่ยจะเป็นออกสีเหลืองๆแบบเลมอนเลมอนอ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันพอดูได้ไหมจากนั้นจากนั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอแก้ด้านบนก่อน เพราะว่าจริงๆตรงหลังคาเนี่ยมันไม่ควรจะมีไอ้ขอบดำๆตรงประตูนะครับมันจะควรจะเป็นสีอันนี้ไปเลย นี่ สีเหมือนกับตัวรถอะ เออเข้ากันไหมวะเอาจากนั้นเหลือไอ้ตรงนี้อีก ตรงเขาเรียกว่าบังโคลนซุ้มล้อซุ้มล้อไม่ใช่บังโคลนเนี่ยพูดผิด เดี๋ยวน้องก็มาด่าพี่อีกพี่แม่งอันนี้ไม่ได้เรียกอันนี้นะชิบหายแล้วกู อ่ะประมาณนี้ ข้างหน้าไม่ต้องใส่สีดำนะใส่แค่ส่วนนี้พอละ เออประมาณนี้ นี่เรียบร้อยครับผม ในส่วนต่อไปที่ผมจะแต่งนั่นก็คือการวางอ่าเขาเรียกว่าลายพาดสีน้ำเงิน อ่ะทำยังไงผมทำให้ดู นี่ วางไปเลยไม่ต้องกลัว เอียงนิดนึง เอามาประมาณนี้ ปั๊บ โอเค นี่แหละได้เลย รู้สึกว่ามันเล็กเกินไป เอาใหญ่ๆไปเลยผมต้องจัดแบบใหญ่ๆชอบของใหญ่ๆอย่างนี้ เออ <laughs> โอเคโอเคประมาณนี้แล้วก็ทำการเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ปั๊บ อ่าน้ำเงินประมาณนี้ไม่ต้องเอาเข้มมากก็ได้น้ำเงินน้ำเงินกำลังพอดี โอเค เท่ากันเป๊ะก็จับวาง โอเค จากนั้นวิธีต่อไปที่เราจะทำนั่นก็คือ วิธีการ วางเอฟเฟกต์ตัวนี้ครับผม นี่ อันนี้เขาเรียกว่าเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ ขยายปึ๊บให้มันพอดีกัน ให้มันพอดีกับขอบสีฟ้า ถ้ามันใหญ่ไปก็ปรับ โอเคประมาณนี้ ตรงนี้มันควรจะเป็น สีฟ้า อ่ะเห็นไหม รถมันเริ่มมีมิติแล้วเอ้ยเริ่มเท่แล้วเริ่มเท่แล้ว โอเคแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว สองอันไปเลยเป็นไงไม่ผมว่าอันเดียวละพอละใส่สองอันมัน ดูสว่างเกินไปรอแล้วแค่นี้ก็รอละพอละไม่แต่งละ <laughs> หยอกหยอกหยอก นี่เห็นไหม มันเริ่มเท่แล้วแค่นี้ก็เท่แล้วครับผมแต่งแค่มาแค่แป๊บเดียวเราเอาเอฟเฟกต์ตัวนี้มาอีก แล้วก็มาวางที่ด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้ครับอ่าตรงนี้เราจะ ใส่สีดำ ถามว่าทำไมต้องใส่สีดำ เพื่อกบรอยครับผม รอยตัดเขาเรียกว่ารอยตัดอ่ะ ปึ๊บอ่ะเห็นไหมมันจะดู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 ทรงมีเอฟเฟกต์จากนั้นครับผมเหลือในส่วนของการใส่คำว่า GUNZ อ่ะตรงนี้เลยมันจะยาก สำหรับสำหรับคนอื่นไม่รู้อะแต่สำหรับผมมันมันง่ายอะนะเราจะใส่คำว่า GUNZ เหมือนต้นฉบับนี่พิมพ์ไปเลย GUNZ จากนั้นเปลี่ยน ตัวอักษรเป็นอันสุดท้าย ปึ๊บ อ่ะขยายให้มันใหญ่ทีเนี้ย ปึ๊บแล้วก็เอียงเล็กน้อยเอียงให้พอดีกับ องศาของเส้นสีน้ำเงินอ่ะอันนี้พอดีแล้ว งั้นก็ปรับขนาดให้มันแบบเบิ่มๆไปเลย ว่าเราชอบอะไรที่มันเบิ่มๆนี่ ประมาณนี้ ที่เลยที่เลยเนี่ย GUNZ โอเคจากนี้ผมจะทำอ่าฝั่งละข้างก่อนเพราะว่าถ้าจะทำทีเดียวสองข้างพร้อมกันมันมันมันทำยากโอเคพอเราได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ copy ครับผมหนึ่ง copy และลากขึ้นไปข้างบน ข้างบนหรือข้างล่างดีปะเออข้างบนก็เหมือนกันนั่นแหละ ลากขึ้นข้างบนนิดนึง ปึ๊บ จากนั้น copy อีก ลากไปขวาครับทีนี้ขวาบนนะ ขวานิดนึงปึ๊บแบบนี้ copy อีกจากนั้น ล่างให้มันพอดีกันนะ อย่าให้มันเกินกันนะ ปึ๊บให้มันไอแบบว่าลายเส้นมันขนานกัน โอเคงั้น copy อีกทีนึง นี่ เปลี่ยนเป็นสีดำปึ๊บ นี่เห็นไหม มันจะเริ่มมีมิติมากขึ้น อ่ะมันเหลือข้างล่างแบบเยอะกว่าใช่ไหม ไม่เป็นไรเราก็ copy แล้วก็ ลากมันลงมา อ่า ประมาณนี้ งั้นก็ น่าจะพอมั้ง เพียงเท่านี้น่าจะพอแล้วมั้ง หรือว่าไม่พอวะ เดี๋ยวลองเอาใส่ทางนี้อีกสิ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ อีกอันหนึ่งพอละ สีดำสองอัน สีขาววางสี่อัน สีดำวางสองอัน จากนั้น copy มาอีกอันหนึ่ง ทีนี้เราจะใส่คำว่า อ่า ไม่ใช่คำว่าสิ เราจะเปลี่ยนสี เราจะเอาเป็นสีออกเหลืองๆ เหมือนสีตัวรถนั่นแหละ ปึ๊บ ไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่านะ เดี๋ยวซูมออกไกลๆดิ เอามันซูมยากแค่ เออเออประมาณนี้พอดูได้ โอเค จากนั้นพอได้แล้วแบบนี้แล้วปุ๊บ วางให้พอดี เอาคำว่าติ๊กคำว่าบัตรออกปุ๊บ นี่เห็นไหม จะเริ่มแบบมีมิติมากขึ้น ที่ แต่บอกใคร เห็นไหม โคตรง่ายเลย ลายกันสีงั้นเลย โอ้มันง่ายเกิน แต่ยังไม่เสร็จ เพราะว่าผมจะอ่าวางอันนี้อีกด้วย นี่นี่นี่ ตัวนี้ มันเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์ให้ตัวหนังสือ อ่า ผมไม่รู้ว่ามันจะ work หรือเปล่านะ อันนี้คือผมแบบจะลองใส่ดูก่อน ปึ๊บ ประมาณนี้ คือตัวหนังสือมันจะมีมิติมากขึ้น งั้นเอียงให้มันพอดีกันหน่อย อันนี้ก็เล็กไป อ่ะ ใส่ประมาณนี้ก็พอละ เออ นี่ประมาณนี้ก็ได้อยู่ มันจะดูมีมิตินะครับ ผมใส่ตรงขอบด้านล่างแล้วก็ขอบด้านบนตัวหนังสือ เมื่อกี้เราใส่เส้นสีดำเสร็จแล้วใช่ไหม เหลืออะไร ไม่น่าจะมีอะไรแล้วดิ น่าจะเสร็จแล้วนี่ อ๋อ เหลือตัวหนังสือแบบเล็กๆอยู่ อันนี้เราจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวผมใส่เป็น carparking parking อ่ะ ไว้แล้วมันจะไม่เหมือนต้นฉบับไง แล้วก็เอาเป็นตัวหนังสือที่มันหยิกๆแบบนี้ เปลี่ยนให้มันเล็กๆลง ว่าเราจะวางตรงนี้ครับผม เฮ้ย ไปไหน นี่ เอิบ จริงๆผมว่าผมอันนี้ใหญ่เกินไป ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่พอดู แต่ไม่ดูจะดีกว่า <laughs> ตรงนี้ฝากระโปรงหลังใครอยากได้เหล็กค้ำ จะให้ผมสอนไหม สอนในคลิปเดียวเลยไหม ผมก็ทำไม่เก่งอะดิ อ่ะไหนๆก็ทำคลิปละไหนก็ทำให้สักหน่อยละกัน ตรงนี้เนี่ยจะไม่เหมือนต้นฉบับ แต่ผมจะเป็นผมจะคิดเองทำเอง ผมจะเอาเป็นสีเทานะครับผม เพื่อที่ว่าเราจะได้เห็น เหล็กค้ำด้วย เหล็กค้ำเนี่ยจริงๆมันควรจะเป็นอ่าสีอะไรนะ สีน้ำสีขาว แล้วรอยเชื่อมมันจะเป็นแบบสีไทเทเนียมใช่ไหม แต่ผมมองว่าผมจะทำเป็นสีน้ำเหล็กสีน้ำเงินไปเลย เพราะว่ามันทำง่ายกว่า เออ ตรงรอยเชื่อมอ่ะมันไม่ค่อยมี เพราะว่าผมจะทำเป็นตัว X แบบนี้ไปเลย เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน อ่ะ ผมจะทำเป็นแบบนี้ไปเลย มันอาจจะไม่เหมือนอ่าความจริงมาก แต่มันก็พอดูได้ เอียงให้พอดี อันนี้คือจะเป็นเหล็กค้ำท้าย ปึ๊บประมาณนี้อ่ะ ถามว่าทำยังไงให้มันเหมือนจริงล่ะทีเนี้ยอ่ะใส่แค่ตัว X แบบนี้มันเอ้ยมันดูจืดๆไปใช่ไหม ยังครับยังไม่เสร็จครับดูให้จบก่อน จากนั้นครับ เดี๋ยวเอาออกดิเอ้ยเออ จะซูมเข้าอะไรนักหนา จากนั้นครับ ผมจะใส่เป็น อ่าเขาเรียกว่า รอยเชื่อมที่มันเป็นสีเหลืองๆครับ แต่เราไม่ควรจะใส่อันใหญ่นะใส่อันเล็กๆก็พอละเอาสีประมาณไหนดีเอาประมาณนี้แล้วกันอันนี้ผมสาธิตให้ดูเฉยๆก็ลองเอาไปทำตามกันดูได้ที่นะครับ อ่ะชิบหายแล้ววางลายไม่ตรง อันนี้รู้สึกว่ามันยังไม่มีมิติอีกใช่ไหมเดี๋ยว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  เดี๋ยวเอาไปวางตรงมุมขอบอีกก่อน รู้สึกว่ามันธรรมดาเกินไป อ่ะ ต้องวางหลายๆจุดครับเห็นไหมมันเริ่มเหมือนไหม ปั๊บโอเคเรียบร้อย ถ้าแบบนี้มันจะแบบว่าดูจืดๆเกินไปใช่ไหมยังนะครับนี่คือยังไม่จบ อ่ายังไม่จบ เราจะมาใส่ตัวนี้ครับทีนี้ นี่ไอตัวเดิมเลย ไอตัวมิติเนี่ย ไอลายแบบเขาเรียกว่าลายอะไรว่าลายสเปรย์ ผมแนะนำว่าให้วางใส่ ด้านในกรอบตรงนี้ ปึ๊บ พอดีกันไหมไม่รู้จากนั้นครับผม ไม่ต้องใส่สีขาวผมจะเปลี่ยนให้เป็นสีดำปึ๊บ แบบนี้ครับผมนี่เห็นไหม มันจะเริ่มดูมีมิติขึ้นมาทันที จากเมื่อกี้ดูแบบจืดๆไป เมื่อกี้ดูเหมือนเส้นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่พอใส่อันนี้เข้าไปปุ๊บ มันดูแบบเออเหมือนมันมีเหล็กจริงๆแต่ผมรู้สึกว่าผมทำอันนี้ใหญ่เกินไปทำเส้นดำนี้ใหญ่เกินไป แต่อย่างว่าครับนี่เป็นการสาธิตถ้าจะแต่งจริงๆอ่ะมันต้องแบบ เล็งแบบดีๆเลย คือมันจะเห็นแบบเหมือนมันมีมิติอ่ะเออ เนี่ยแต่มันก็พอดูได้อยู่มันอาจจะไม่สวยมาก นะครับผมแต่ผมทำเส้นดำแบบทึบเกินไปมันก็เลยแบบออกมาดำๆสักนิดนึง โอเคก็จะมีประมาณนี้สำหรับลายกันซีแต่งง่ายๆเลย สำหรับฝากระโปรงลายคาร์บอนเคปล่าจะให้สอนไหมผมคิดว่าทุกคนคงจะทำเป็นแล้วแหละเพราะว่า มีคนทำไปเยอะแล้วสำหรับการทำฝากระโปรงคาร์บอนเคปล่านี่อ่ะเดี๋ยวผมจะทำไปด้วยเลยในคลิปนี้
D J Komang. I stay up all night, tell myself I'm alright. Maybe you just hard to see me. I put the record on, wait till I hear our song. Every night I'm dancing with you. I stay up all night, tell myself I'm alright. Maybe you just hard
เอ้ยแค่นี้เราก็ได้ฝากระโปรงคาร์บอนแล้วนี่อาจจะไม่เหมือนมาก นี่มันกระบะซิ่งไทยแลนด์ชัดๆมันใส่ป้ายทะเบียนไม่ได้ดิเพราะว่า มันไม่สามารถวาง layer ได้ งั้นจะที่กว่านี้ คือถ้าเราอยากจะตกแต่งอะไรอีกก็จัดไปได้เลยแต่ผมจะลองใส่คำว่าอะไรดี Ford Ford F O R D เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะใส่คำว่า Ford เราต้องใส่อะไรที่มันแบบ ที่ๆก่อนครับ โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าอยากเอาไปแต่งตามก็เอาไปทำตามได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป แบบนี้ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านี่จะมาสอนทำลาย rainbow ดีไหมวะ เออสำทำลาย rainbow ใส่ Lamborghini อะไรอย่างเงี้ย เหมือนอ่ารถ Lamborghini Veneno อ่ะลายแบบนั้นอ่ะแต่จะมาทำใส่ Lamborghini รุ่นธรรมดาเอาไหมสนใจก็คอมเมนต์บอกผมได้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ถ้ามีคนเมนต์บอกว่า อยากให้ทำลาย rainbow ใส่ Lamborghini สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนนะก็ไม่มีการวิ่งการอะไรนะครับผมก็วางเอ่อ ผมก็สอนแค่นี้แล้วตรงนี้รู้สึกว่ามันจะบั๊กจากฝากระโปรงหลังนะมันเป็นสีเทาๆเนี่ย เออ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ